มาเหรอเป็นคนดีดูแลลูกดีทุกอย่างเลย
สองมือ ที่คอยประคองที่คอยปกป้องคุ้มภัย ตั้งแต่เราลืมตาก็อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เรายังจำความไม่ได้
คอยเป็นห่วงเป็นใยลูกลูกมีอะไรก็จะ
งอแง จะน่ารำคาญแต่ว่าเธอก็ยังยิ้มได้
<laughs> เขาก็เป็นห่วงเราทุกอย่างอะแหละ
อะไร แต่กลับกอดเบาๆและกล่อมให้นอนฝันดี จะขอกราบเท้าแม่
ก็เป็นห่วงทุกอย่างอะแหละ
ผู้หญิงที่ดีที่สุดไม่เคยเรียกร้องอะไรแค่ขอให้เราได้อยู่รอดปลอดภัย
ก็ขอให้มาสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจนะไม่ได้ลืมวันเกิดหรอก
จะผ่านพ้นไป
บอกรักแม่หน่อยดิ
รักมามากๆเลย
อุ่น เหมือนเคย จะนานกี่ปีสองมือคู่นี้ก็ยังเป็นห่วง
แม่ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะ
ว่าจะอยู่ยังไง
นะไม่ต้องขี้งอนนะ
หรือไม่
นะ
นึกถึงไม่กังวลว่าตัวเองจะเป็นเช่นไร ถึงแม้จะเหนื่อยยังไง
อยู่กับม้ามาสามสิบเจ็ดปีจะสามสิบแปดแล้วพี่
แม่จะ
เรื่องอะไรที่ประทับใจที่สุดมั่งเหรอประทับใจทุกเรื่องเลยพี่
อยากจะตอบแทนให้แม่ ผู้หญิงที่ดีที่สุด
ตอนนี้ม้าห่วงผมเรื่องอะไรเหรอ ไม่รู้สิเรื่องใจร้อนมั้งม้าก็ห่วงเรื่อง เรื่องธุรกิจที่บ้าน
งดงามแม้วันและคืนจะเปลี่ยน
เหรอ
พอเสียงดังเสร็จม้า ทะเลาะกับเคงทะเลาะกับเคงแล้วผมก็ไปทะเลาะ กระโดดพุ่งทะลุกระจก <laughs> แล้วมาก็ทิ้งกระทะเลยอ๋อเมื่อตอนเด็กๆชอบกินมักกะโรนีจำได้ตอนนั้นทำมักกะโรนีอยู่ อ๋อเคยทำให้ม้าร้องไห้หรือเปล่า บ่อยบ่อยบ่อย ความคิดเห็นไม่ตรงกันผมเสียงดัง ไม่ใช่ไม่เชื่อฟังแต่ว่าผมเป็นคนชอบเสียงดัง นึกว่าทะเลาะกันก็เลยเสียงดังทั้งคู่ ใช่ เลือกย่าอยากทำอะไรให้ม้าเหรอ ก็ อยากทำให้ม้าสบายใจไม่ต้องเป็นห่วง อืม
ขอกราบเท้า แม่ ผู้หญิงที่ดีที่สุดไม่เคยเรียกร้องอะไร แค่ขอให้เราได้อยู่รอดปลอดภัยจิตใจยังสวยยังงดงามแม้กาลเวลาจะผ่านพ้นไป
Happy Birthday มา ขอให้มามีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ อยู่กับลูกหลานไปนานๆ Happy Birthday ค่ะ มีอะไรก็มาก็เป็นคนเก่งเลี้ยงลูกได้ตั้งหกคนเนาะขนาดเราเลี้ยงสองคนยังจะแย่เลยใช่ไหม โอเค แค่นี้นะ Happy Birthday มา
จุ๊บไหม
จุ๊บจุ๊บ
สองมือ ที่คอยประคองที่คอยปกป้องคุ้มภัย ตั้งแต่เราลืมตาก็อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เรายังจำความไม่ได้ ไม่ว่าจะงอแง จะน่ารำคาญแต่ว่าเธอก็ยังยิ้มได้
ทำใจเหรอ ก็ไม่รู้อ่ะ
ขอให้มาสุขภาพแข็งแรง วันเกิดปีนี้ ขอให้แม่มีความสุข แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานต่อไปนานๆ
ขอกราบเท้า แม่ ผู้หญิงที่ดีที่สุดไม่เคยเรียกร้องอะไร
ประทับใจทุกเรื่อง ม้า เป็นคนเอาใจใส่ลูกดีทุกคน หมูหวานเด็กๆมาม้าทำหมูหวานให้กิน ไปอยู่ที่นิวซีแลนด์ก็ยังตามไปทำให้กินเลยหมูหวาน คิดว่าทุกวันนี้ที่ทำอยู่ม้าก็น่าจะดีใจนะ ก็บอกม้าก็ ทำตัวตามสบายอย่าห่วงลูกเยอะทุกคนเขาดูแลตัวเองได้ส่วนทางนี้ก็จะช่วยกันดูแลอีกทีหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกเรื่องที่ถึงวันนี้แหละ สี่สิบเอ็ด ปี
มีมีอะไร
ที่เลี้ยงลูกมาอย่างดีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงทุกคน ก็วันเกิดม้าวันนี้ก็ขอให้ม้ามีความสุข มากๆขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรง ไม่อยากให้ม้าเครียด นะม้าอยากทำอะไรก็อยากจะให้ทำอย่างมีความสุข ไม่ต้องมาเครียดกับลูกกับหลาน ประมาณนั้นน่ะม้าก็ happy แล้ว
แขนก็ยังอบอุ่น เหมือนเคย
ขอให้อาม่า แข็งแรง
ได้ไหม
มีความสุข
เออตัวนี้ใช่ไหม
ให้ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล
เออ ชื่อตรงนี้มันบาง
คนรักหมาม่า
งดงามแม้วันและคืนจะเปลี่ยนหมดไป รอยยิ้มก็ยังเหมือนเดิม สายตาก็ยังเป็นห่วง อ้อมแขนก็ยังอบอุ่น เหมือนเคย ถึงแขนลูกไม่ค่อยอุ่น แต่จะขอกอดแม่แบบนี้ ตลอดไป
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ตอนนี้มาก็หมดห่วงทุกทุกอย่างแล้ว ทุกคนก็มีกิจการมีการค้า ก็โอเคแม่ก็สบายใจ นะทุกวันนี้แม่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไร ก็มีความสุข ขอเที่ยวอย่างเดียว สวยอย่างเดียว ชอบอย่างร้องเพลงที่แม่ชอบนะแม่ก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ ขอให้ลูกทุกคนก็ ทุกครอบครัวดูแลกันให้ดีนะคะม่าก็ห่วงแต่สุขภาพอากงอย่างเดียว นะอากงนี่ดื้อมากเลย ไม่ยอมเชื่ออาม่า
ขอกองหน่อยขอหน้ากองหน่อย
ถ้าถ้าอากงนะจะให้อาม่าสบายใจก็อย่าดื้อกับสุขภาพตัวเอง จะได้อยู่กันไปเที่ยวกันนานๆนะไปไหนไปด้วยกันนะอยู่จนแก่จนเฒ่า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you. Happy birthday!